สวัสดีครับ พบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะคลิปนี้เป็น crossover เท่ๆ ยอดนิยมจากค่าย Honda ฮะ ปีใหม่ไม่น้อยอีกแล้วนะฮะ ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2019 Honda HR-V ตัวรองท็อป 1.8 EL ไมล์ 20,000 Honda HR-V นะสุดยอดรถเก๋งในสไตล์ crossover เท่ๆ จากค่าย Honda นะ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยจะเปลี่ยนโฉมเปลี่ยนเครื่องไปใช้ไฮบริดหมดแล้วนะ แต่ว่ายังมีใครที่ยังรักและคิดถึงรุ่นนี้เยอะมากๆเลยนะฮะ กับคันนี้เลยฮะ 2019 Honda HR-V ตัวรองท็อป 1.8 EL ใหม่ 20,000 รถใหม่ป้ายแดง 1,059,000 บาท คันนี้เป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวผู้หญิงขับนะฮะรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 20,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อเกินเต็มราคา เพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะ เพิ่งล้างเสร็จเมื่อวานนี้รีบเอามารีวิวให้ดูเลย มาดูกันเลยฮะ ว่าสวยใสขนาดไหนน้ำหมักกระจังหน้าเป็น minor change ใหญ่สวยมากๆ โลโก้ใหญ่ด้านล่างเป็นพลาสติกสีดำเงาสวยๆเลย แม้ว่าจะเป็น EL รองท็อปนะ แต่ยังได้ไฟหน้า Full LED นะฮะ มาพร้อมกับไฟ Daytime LED โคมไฟยังใสปิ๊งนะใหม่แค่ 20,000 มีไฟตัดหมอกให้เช่นกันนะครับ ไฟหน้าสองฝั่งนี่สวยใสมากๆนะครับแน่ Full LED นะฮะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้นะครับ สีสันที่เห็นนี่เป็นของเจ้าของเดิมให้มานะครับ เรามาดูพร้อมกันเลยนะ ฝากระโปรงนะครับ สีสันมาแบบเรียบร้อยนะครับ ดูแล้วสวยเลย เนียนใสนะครับ สี Lunar Silver Metallic ออกแดดสวยงาม ต่อไปยังบางยังสวยยังใสนะฮะ กันชนก็เรียบร้อยนะ มีขนแมวนิดหน่อย แต่ดูแล้วขัดได้นะฮะ ขัดให้มันจางๆ แล้วไม่ต้องไปรื้อนะครับ เพราะว่าเขามาสีผิวดีอยู่แล้วนะฮะ สีค่อนข้างเรียบร้อยค่อนข้างสวยนะครับ ก็ไปตามนี้ได้เลยนะฮะ ด้านขวาครับ เจ้าของเดิมให้ผิวเรามาค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างสวยเนียนใส นะครับ แถบนี้ทั้งแถบดูแล้วน่าจะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะฮะเขาดูแลรถดีมากๆ ขนแมวมันก็คงมีบ้างแหละ แต่ดูแล้วไม่เด่นเท่าไหร่ด้วยความเขาเป็นสีบรอนซ์เพราะฉะนั้นเวลามีรอยมันจะไม่ชัด นะครับ ดูแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรนะฮะก็ปล่อยไปเขาให้มาก็ดีงามอยู่แล้ว มือจับโครเมียมนะฮะ แล้วก็มี Smart Entry นะครับ ฟิล์มกันสาดให้มาก็สวยเรียบร้อยเลยนะ กระจกข้าง มีไฟเลี้ยวก็เรียบร้อยนะฮะ หลังคานะฮะตัวนี้จะไม่มีซันรูฟนะฮะเพราะว่าเป็นรองท็อปก็สำหรับใครที่ไม่อยากได้ซันรูฟอยู่แล้วก็เล่นตัวนี้ EL เสาอากาศแบบครีบฉลามหลังคาเรียบร้อยนะล้างน้ำเปล่าขึ้นมาก็สวย ล้อแม็กนะครับเจ้าของเดิมให้มาเป็นแม็กลายเดิมโรงงานก็ถือว่าดูดีเรียบร้อยเลยไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรหน้าเงาร่องดำยางโยโกฮาม่าพร้อมตัวรถนะฮะปี 2018 นะครับเบอร์อะไรเดี๋ยว 21555 R17 นะฮะ ยางโยโกฮาม่าไมล์ 20,000 ดอกยังเหลือเยอะนะฮะดอกยังสวยมากยางโยโกฮาม่านี่อายุการใช้งานเขาค่อนข้างยาวดอกนี่ยังกริบมากๆผมว่าได้อีกสัก2ปีสบายๆซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนิมนะฮะล้อหลังดิสเบรกเหมือนกันนะฮะเนื้อแม็กก็สวยเช่นเดียวกันมีถลอกนิดเดียวตามขอบไม่น่าเกลียดครับอีก 90% ยังสวยมากยางปี 18 ได้ยางโยโกฮาม่าของโรงงานดอกยังลึกยังสวยยังคมนะฮะ ยังนิ่มอีก2ปีได้แน่นอนนะฮะซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนิมอะไรสะโพกหลังก่อนสติกเกอร์อยู่ครบนะฮะ แล้วก็ด้านหลังเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ ซอกประตูด้านในฮะสวยเดิมใสไร้ริ้วรอยของเดิมโรงงานสวยๆเลยนะมา เสากลางขวาเป็นไงเม็ดอาร์คอึ๊บอยู่โอ้โหลูกยางเดี่ยวมาก เม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูก็ด้านในน็อตเดิมๆนะฮะน็อตเดิมๆสติกเกอร์เรียบเนียนไม่มีงัดแงะอะไรสติกเกอร์เรียบเนียนนะฮะเรียบเนียนทุกจุดเลยนะเสาหน้าขวาคนขับฮะเม็ดอาร์ค อยู่ครบตลอดทั้งแนว แก้มขวาน็อตเดิมไม่มีขยับซอกประตูด้านในเดิมหมดนะฮะสวยใสมากๆมาด้านหลังก็จะมีสปอยเลอร์มาให้ในตัวนะฮะมีไฟเบรกให้นะครับกระจกเดิมของ Honda พร้อมฟิล์มไล่ฝ้านะฮะ ไฟท้ายซ้ายสวยนะฮะเป็น minor change ด้วยขวาก็สวยเรียบร้อยนะครับ ฝาท้ายรวมๆถือว่าสวยดูดีนะฮะจะมี นิดหนึ่งมีถลอกนิดหนึ่งคือตรงนี้ ดูแล้วแหมเสียดายผิวเขาเหลือเกินผมว่าแต้มให้ละกันนะฮะอันนี้ขออนุญาตแต้มเอานะฮะเพราะว่าที่เหลือมันเดิมนะไม่น่าไปพ่นไม่น่าไปยุ่งอะไรนะครับ ส่วนกันชนนะครับ ก็เรียบร้อยมีขนแมวเบาๆแต่ขัดได้ดูแล้วขัดให้มันจางๆไม่ต้องไปทำนะฮะ กันชนหลังมีเซ็นเซอร์มาให้2จุด นะฝั่งนี้เรียบร้อยนะกันชนหลังขัดฝาโปร่งแต้มให้นะจ๊ะ ฝาท้ายเป็นฝาธรรมดานะฮะเปิดมาแล้วตะเข็บซ้ายแห้งสนิทนะครับเม็ดอาร์คสวยงามฝากระโปรงท้ายน็อตเดิมไม่มีขยับ ฝาท้ายน็อตเดิมไม่มีถอดนะฮะเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามผิวพรรณแห้งสนิทนะครับด้านหลังมีไฟส่องสว่างให้ด้วย มีถาดรองกันกระแทกมาให้จากเจ้าของเดิมแถมมาให้ขอบคุณมากนะฮะ ผมพื้นยังสวยยังเนียนกริบเลยนะฮะมีล้ออะไหล่ให้แม่แรงอุปกรณ์มีให้นะฮะ ล้ออะไหล่รุ่นนี้จะเป็นล้อกระทะนะครับ ก็ยังสวยดูดี ผิวพรรณด้านหลังเดิมสนิทฮะแนวซิลิโคนเดิมโรงงานไม่มีร่องรอยการเคาะการพ่นนะฮะทุกอย่างแห้งสนิทนะฮะ ไม่มีน้ำท่วมไม่มีติดแก๊สไม่มีสนิมนะฮะทุกอย่างเดิมหมด นี่ยังบางอยู่ มาต่อแถบซ้ายฮะสีสันที่ท่านเจ้าของเดิมให้มานะครับแถบซ้ายก็ถือว่าเรียบร้อย ดูแล้วไม่ต้องทำอะไรนะฮะล้างขึ้นมาก็สวยก็ใสก็ดูดีนะครับ ขนแมวตรงนี้มีบ้างจางๆนะไม่น่าเกลียดดูแล้วไม่ชัดขัดได้นะฮะเดี๋ยวขัดให้มันบางกว่านี้ละกัน นะกระจกข้างเรียบร้อยมีไฟเลี้ยวมี lane watch ด้วยมือจับโครเมียมมี Smart Entry ให้เจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันสาดให้มาก็เรียบร้อยเลย ล้อแม็กนะครับด้านหลังก็ดิสเบรกแล้วก็เนื้อแม็กก็ดูดีนะครับ หลังซ้ายก็สวยนะยางโยโกฮาม่าปี 18 นะแต่ไมล์ 20,000 นะเพราะฉะนั้นดอกยังเหลือเยอะมากนะครับดอกค่อนข้างเต็มเลยซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะฮะหน้าซ้ายก็สวยครับเรียกว่า4ล้อนี่สภาพแม็กสวยทั้ง4วงเลยนะครับยางปี 18 ก็จริงแต่ว่าใช้แค่ 20,000 โลดอกโยโกค่อนข้างเหลือเยอะมากๆนะดอกค่อนข้างเต็มซุ้มล้อสวยไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนิมสะโพกหลังซ้ายกันต่อฮะ สติกเกอร์สวยงาม เม็ดอาร์คอึบ อยู่ครบ นะสวยงาม ประตูซ้ายเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกด้านในน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะสติกเกอร์เรียบเนียนทุกจุดทุกแผ่นเลยแผ่นเบรกรุ่นนี้อยู่ซ้ายครับ เรียบเนียนฮะเลขเครื่อง R18ZF 3509420 เลขตัวถัง MRHRU ลงท้าย P0 P103616 ผลิตประกอบประเทศไทย เสาหน้าซ้ายเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแนวนะครับ แก้มซ้ายน็อตเดิมหมดนะฮะซอกในน็อตเดิมๆนะฮะภาษีต่อแล้วขอบคุณมากเจ้าของเดิมต่อให้เราแล้ว หมดเมษาปีหน้าเลยกระจกเดิมของ Honda พร้อมฟิล์มรอบคันไปดูเครื่องยนต์กันตัวนี้มาด้วยเครื่องยนต์บล็อกเดียวกับ Civic เลยนะฮะเป็นเครื่องเบนซิน iVTEC 1,800 cc 141 แรงม้ารองรับได้ถึง E85 พร้อมกับเกียร์ CVT อัตราสิ้นเปลืองประมาณ 14 โลลิตรนะเครื่องเดิมไมล์ 20,000 ไม่เคยติดแก๊สครับ ซอกด้านขวากันก่อน นะด้านขวาตัวอักษรคมกริบเลย 30R นะ marking หัวน็อตแต้มสียังอยู่ครบอาจจะมีพลาสติกบังอาจจะดูยากนะต้องดูเบ้าโช้คเอาเม็ดอาร์คสวยงามผิวพรรณแห้งสนิทมีเบรก ABS ให้ด้วยซอกด้านใน น็อตเดิมไม่มีขยับ อาจจะดูยากนะมันมืดนะแชสซีมองลงไปฮะเม็ดอาร์คสวยงามนะดูตรงนี้ก็ได้ว่าด้านในแห้งสนิทนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับนะฮะคันหน้าดูง่ายครับไม่มีอะไรบังเลยนะรูกลมคมกริบฝั่งขวานี่ 7AR นะฮะไม่รู้เห็นไหม 7AR ตรงกลางเม็ดอาร์คสวยงามแห้งสนิทนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวอักษรอะไร BN 2 ฝั่งนี้จะเป็น 7AL นะฮะนี่ 7AL นะแชสซีมองลงไปนะฮะสวยงามนะครับแห้งๆเดิมๆแบตเตอรี่ถ้าเกิน 6 เดือนจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้ถ้าไม่เกิน 6 เดือนไปตามนี้เบ้าโช้คซ้ายขวาแห้งสนิทเหมือนกันเม็ดอาร์คอยู่ครบฝั่งนี้ 30L รูกลมคมกริบซอกในน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะฝากระโปรงน็อตก็ยังเดิมนะฮะไม่มีถอดไม่มีขยับสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามแผ่นกันร้อนยังสวยดูดีสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นทุกจุดผิวพรรณแห้งสนิทนะครับ แนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามรูกลมคมกริบ แนวซิลิโคนเดินตรงแนวรูกลมน็อตฝากระโปรงเดิมๆไม่มีถอดไม่มีขยับนะฮะโอ้ใสมาก 20,000 โลเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันเลยก็จะมีความแตกต่างจาก RS เล็กน้อย 1 คือไม่มีซันรูฟนะฮะ 2 เนื้อเบาะไม่ใช่ลายเบาะไม่เหมือนกันนะของ RS เขาจะเป็นดำด้ายแดงแต่เจ้าตัวนี้จะเป็นดำด้ายเทานะฮะเบาะไฟฟ้าด้วยขอบคุณมากนะฮะ แล้วก็เนื้อเบาะที่เห็นนี้ของเดิมโรงงานหมดเลยฟอกขึ้นมานี่สวยมากๆสวยเนียนกริบเลยนะฮะคันนี้เป็นท่านสุภาพสตรีใช้มือเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นเบาะก็จะ ค่อนข้างสวยมากกริบกริบ นะแผงประตูสวยมากนะครับเจอฟิล์มแล้ว เจ้าของเดิมแถมไฮคูให้เรามาขอบคุณมากนะยังสวยมากๆด้านหลังนะครับก็สวยฮะฟิล์มไฮคูสวยเลยแผงประตูสวย นะครับเจ้าของเดิมมีติดลำโพง tweeter เพิ่มมาก็ขอบคุณมากนะฮะ ด้านหลังหัวหมอน3ตำแหน่งเนื้อเบาะเนียนกริบเลยนะฮะมีรูติดตั้งคาร์ซีท ISOFIX โอ้โหสวยมากแล้วก็เบาะเขาเป็นเอกลักษณ์เลยนะยกได้เหมือนแจ๊สนะ วางของในแนวตั้งได้นะฮะแล้วก็ พับราบก็ได้แบบ 60-40 นะ แบบนี้แผงท้ายสวยเนียนกริบนะฮะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไร แสดงว่าไม่ได้ขนของอะไรพลุงพลังแผงท้ายก็สวยนะครับ สวยมาก นะเบาะพับได้นะ 60-40 ปึ้งแบบนี้เหมือนแจ๊สเลยนะครับ แผงประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วสวยเนียนกริบฟิล์มไฮคูให้มาสวยเลยนะครับ เบาะพับได้หลากหลายนะฮะและเนื้อเบาะนี่สวยมากเนียนกริบเลยนะฮะนี่นะครับพับได้เหมือนแจ๊สเลยนะฮะ ประตูหน้าซ้ายเปิดมาแล้วสวยเนียนใสไร้ริ้วรอยฟิล์มไฮคูสวยๆ เบาะหน้าซ้ายเป็นเบาะธรรมดานะฮะเบาะไฟฟ้าเฉพาะคนขับ เนื้อเบาะเนียนมาก สวยกริบเลยนะฮะ เดี๋ยวไปลองขับกันเลยไป มาลองขับกันเลยนะฮะ ตัวนี้ 1.8 EL รองท็อปนะฮะ รองกว่า RS เดี๋ยวมาดูกันว่าออปชันแตกต่างกันยังไง กุญแจเป็นแบบนี้เหมือนกัน เป็น Push Start กุญแจสำรองมีให้ครบ นะ ไมล์ปัจจุบัน 27,000 โลเท่านั้นเองนะครับ แอร์ปรับได้ 7 ระดับเป็นแอร์ดิจิตอลนะฮะ ปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอล มีแอร์ออโต้ด้วยนะครับ มีไล่ฝ้าหน้าหลังมีให้ครบนะฮะ คอนโซลด้านหน้าจะเป็นพลาสติกสีดำนะครับ แข็งๆ ยังสวยยังเนียนยังดูดีนะ แอร์แบ็กด้านหน้า 4 ใบที่เบาะอีก 2 เป็น 6 เสาด้านหลังอีก 2 8 ใบนะครับ เหมือน RS เท่ากัน แอร์แบ็กเท่ากัน นะฮะ หน้าจออาจจะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ หน้าจอก็จะเป็นจอแบบนี้นะ ตัว EL ให้หน้าจอมาอาจจะเล็กกว่านิดนึงนะฮะ เป็นหน้าจอระบบสัมผัส มีภาษาไทยให้ มีบลูทูธให้นะครับ นะ แล้วก็มี FM AM HDMI มีให้ต่อมือถือเล่นเพลงจากมือถือได้ กล้อง เหมือนกันรู้สึกกล้องจะ3มุมมองแต่จอจะเล็กกว่านิดนึงนะฮะ ตัว EL จะได้จอไซส์นี้ นะครับ โอเค ถัดมาด้านล่าง คอนโซลด้านล่างก็จะเป็น 2 ชั้นเหมือน Civic เหมือน HR-V ตัวท็อปนั่นแหละ ก็มี USB HDMI อันนี้อะไร ไม่มีอะไรอ้าว อันนี้ power outlet นะ 12 โวลต์อ้าว ถัดมาด้านบนก็จะเป็นคันเกียร์นะฮะ ก็ยังสวยมากๆ ดูดีเป็นเกียร์ CVT นะฮะ ก็ใช้งานง่ายนะครับ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะฮะ แล้วก็ร่องวางแก้วน้ำนะฮะผมชอบมากรุ่นนี้เขาให้มันลึกดี วางของวางแก้วสูงได้ไม่หกไม่กระชอก ที่เท้าแขนเป็นหนังนุ่มๆเลื่อนได้นิดหน่อย นะ แต่ที่แอบขัดใจคือเก๊ะมันเล็กมากนะฮะ ใส่อะไรก็ไม่ค่อยได้นะ พวงมาลัยรุ่นนี้ จะได้แป้น Paddle Shift เหมือนตัว RS เลยนะครับ ปรับเกียร์ได้ง่ายๆนะฮะ มี Cruise Control เหมือนกันนะ เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับสายโทรศัพท์ได้ Multi Function มีให้เหมือนกันโลโก้สวย นะแต่ที่ไม่เหมือนคือวัสดุเขาจะเน้นดำล้วนๆดำนะเป็นหลักเลยแหละ แต่ RS มันจะมีแดงเหลือบบ้างมีแดงดำแดงอะไรเงี้ย แต่ตัวนี้จะแบบดำซะเยอะนะครับเนื้อพวงมาลัยสวยนะครับ เนียนกริบเลยนะ ไมล์20,000กว่าโลนะฮะปรับได้4ทิศทางฮะลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังโอเคครบ กระจกไฟฟ้านะครับ4บานได้ออโต้นี่คู่หน้าเลยนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานี่เยี่ยมเลยนะฮะ central lock ใช้ได้ กระจกข้างปรับด้วยระบบไฟฟ้าและพับด้วยระบบไฟฟ้านะฮะมีโหมดการขับขี่แบบประหยัดแล้วก็ระบบควบคุมการทรงตัวนะฮะกระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนอัตโนมัติ มีเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนหน้าให้ด้วย แล้วก็ ไฟส่องสว่างด้านบนคู่หนึ่งตรงกลางอีก1ดวง ที่บังแดดมาด้วยสีเทานะฮะ กระจกแต่งหน้ามีไฟส่องสว่างให้นะครับ ที่บังแดดก็สวยเรียบร้อยเลยนะครับ เพดานสวยเนียนกริบเลยนะฮะก็ใช้รักษาค่อนข้างเรียบร้อยตัว RS นี่ด้านบนเขาจะเป็นซันรูฟแล้วก็เป็นสีดำนะแต่ตัว EL ก็จะเป็นสีเทา นะฮะมันก็จะดูเรียบหรูกันคนละสไตล์นะครับ อ่ะเก๊ะซ้ายมีอะไรให้เราบ้างมาดูกัน <coughs> มีแฟ้มมาให้นะฮะขอบคุณมาก มาคันนี้ยังมีคู่มือมาให้นะครับแล้วก็มีคู่มือหน้าจอก็ยังมีให้นะฮะ สมุดเช็คระยะก็มีให้นะฮะ เป็นผู้หญิงขับนะฮะมือแรกมือเดียวโอ้ออกปลายปีเลยนะฮะ ธันวาคมนะเกือบจะปีใหม่อยู่แล้ว2018นะแล้วก็มาจดทะเบียนต้นปี2019นะฮะ อยู่แถวเต็นท์เรานี่แหละยูไนเต็ดฮอนด้าราชพฤกษ์ HR-V นะโมเดล 18 EL นะฮะสี Luna Silver Metallic เลขเครื่องยนต์ R18ZF 3509420 เลขตัวถัง MRHRU ลงท้ายด้วย P103616 นะฮะปัจจุบันไมล์ 27,000 โลนะฮะเขาก็เช็คระยะไป 4 ครั้งนะครับ นี่นะ สำเนารถกันหน่อยคันนี้โมเดลผลิตปี 2018 นะออกรถธันวา 2018 นะจดทะเบียนที่เมษา 2019 นะครับเป็นป้ายกรุงเทพเลข 8 3 ตัวโอ้โหสวยเหมือนกันนะ8กท8308 สีเทาเดิมโรงงานเลขตัวถัง MRHRU ลงท้ายด้วย P103616 เครื่องยนต์ R18ZF 3509420 เบนซิน 4 สูบ 1.8 ลิตร 141 แรงม้าเดี๋ยวไปลองขับกันครับไป เป็นเครื่องเดียวกับ Civic นี่แหละ 1.8 เพราะฉะนั้นเรื่องความ เสถียรนี่ค่อนข้างไว้ใจได้เพราะทำมานานมากนะบล็อกนี้เนี่ยนะทำมา10 ปี 10 กว่าปีขึ้นนะเพราะฉะนั้นค่อนข้างปัญหาน้อย เขาค่อนข้างชำนาญปัจจุบันโฉมใหม่นี่จะเป็นไฮบริดหมดแล้วนะเครื่องตัวนี้คือโฉมสุดท้ายที่ใช้เครื่อง 1.8 นะฮะ โอ้ออกตัวถือว่าพุ่งตามสไตล์ 1.8 นะฮะขับทางไกลน่าจะสนุกนะฮะ ระบบเบรกปุ๊บแม่ยังเบรกจึกเลยนะช่วงล่างยังแน่นยังนุ่มนะแอร์เย็นสบายเครื่องเดินเรียบ นิ่งเงียบนะครับ พวงมาลัย โอเคฮะไม่หนัก กำลังดีแน่นๆ firm ๆด้วยนะฮะกระชับจับแล้วมั่นใจนะครับมีกล้องให้ในตัว นะ ทดสอบวงเลี้ยวกันหน่อยมา วงเลี้ยวก็ถือว่าแคบนะครับ ถือว่าแคบนะกลับรถในพื้นที่แคบๆก็สบายเลยนะครับเรียกว่าคล่องตัวด้วย นะครับ วงเลี้ยวถือว่าแคบ ดีมากนะครับ ความคล่องตัวได้ใช้ได้ทั้งทางใกล้ทางไกลนะครับค่อนข้างยืดหยุ่นผมว่าเป็นรถที่ซื้อแล้วใช้งานได้หลากหลายนะครับขนของก็พอได้ใช้เที่ยวก็ได้นะครับ โอเคน่าสนใจมากๆนะฮะเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวันนี้ราคาเหลือเท่าไหร่ไปใครเล็งๆ HR-V อยู่นะฮะไม่อยากให้พลาดคันนี้เลยเพราะนานๆจะมีไมล์ 20,000 แบบนี้หลุดเข้ามานะฮะกับคันนี้เลย 2019 Honda HR-V ตัวรองท็อป 1.8 EL ใหม่ 20,000 รถใหม่ป้ายแดง 759,000 บาท เป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวอีกเช่นเคยนะรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 20,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาโมเดลผลิตปี 2018 ออกรถธันวา 2018 นะจดทะเบียนต้นปี 2019 นะฮะอย่างที่รีวิวนะสวยใสมากๆเลยนะฮะวันนี้ฮะปกติ Walk in ราคาหน้าร้านเราขาย 759,000 บาท พิเศษเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube นะซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดให้เลยเหลือเพียง 739,000 บาท เครดิตดีจะเต็มฟรีดาวออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิมนะฮะ คุ้มค่าน่าใช้ประหยัดจากป้ายแดงไปได้หลายแสนยังมี warranty ให้ด้วยรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงและเดี๋ยวก่อนออกรถฮะผมจะรถเข้าศูนย์ Honda เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย รถสวยใหม่ 20,000 แบบนี้ไม่ได้มากันบ่อยๆนะครับรีบ add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกาลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายโดยมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.